ขอเชิญนักวาดทั่วสารทิศ วาดภาพภายใต้หัวข้อ Draw For King วาดเพื่อพ่อ แสดงความรักและสิ่งที่ท่านระลึกถึงในหลวง ในแบบของท่านได้ทุกเรื่องราว ทีมงานจะทำการคัดเลือกภาพวาดจำนวน 599 ภาพ จัดทำเป็นหนังสือฉบับพิเศษนำไปจัดเก็บที่หอสมุดแห่งชาติและนำไปจัดนิทรรศการต่อ สถานที่และวันเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ ส่วนนักวาดที่ภาพไม่ได้รับการคัดเลือก ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะภาพของนักวาดทุกท่านที่ส่งเข้ามาจะถูกรวบรวมจัดทำเป็น อีบุ๊กเล่มพิเศษเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ประชาชนชาวไทย รายละเอียดในการส่งภาพวาด ภาพขนาด 9x9 นิ้ว ส่งมาให้ทีมงาน 2 ไฟล์ คือ 1. ไฟล์นามสกุล PNG 72D PI และ 2. ไฟล์นามสกุล JPEG 300D PI ภาพทุกภาพต้องสร้างสรรค์ โดยตัวเจ้าของภาพเอง ไม่จำกัดเทคนิคทั้งงานมือ งานคอม ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์งานผู้อื่น หากพบใครส่งภาพวาดละเมิดลิขสิทธิ์เข้ามา สามารถแจ้งทีมงานได้เลยค่ะ ภาพที่ส่งเข้ามาต้องไม่เคยใช้ในงานเชิงพาณิชย์ หรือตีพิมพ์ที่ใดมาก่อน ไม่จำกัดอายุของนักวาดค่ะ แต่ถ้าท่านใดอายุต่ำกว่า 15 ปี โปรดระบุมาในอีเมลด้วยค่ะ หากภาพใดมีเนื้อหาไม่สร้างสรรค์ ทางทีมงานขอสงวนสิทธิ์ในการไม่นำภาพเข้าร่วมโครงการ นักวาดทุกท่าน สามารถโพสต์ภาพวาดของท่านได้ตามสะดวก และอย่าลืมร่วมกันติดแฮชแท็ก Draw For King วาดเพื่อพ่อกันด้วยค่ะ สิ่งที่ต้องแนบมาพร้อมภาพ ระบุชื่อภาพ ชื่อนามสกุลผู้วาด นามปากกา แฟนเพจหรืออินสตาแกรม ถ้ามี อีเมลติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ส่งมาที่อีเมล drawforking@gmail.com ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 9 พฤศจิกายน 2559